สวัสดีครับมื้อนี้ลุงจักพาย่าว ขอนำท่านเข้าสู่งานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ขบวนแห่บั้งไฟสวยงามนะครับ ก็เริ่มเคลื่อนออกไปแล้วนะครับพี่น้อง ต่อไปก็สิได้ชมขบวนฟ้อนรำสวยงามนะครับ ของแต่ละหมู่บ้านของแต่ละโรงเรียนนะครับ ส่วนสิงามซ้ำใดจังใดนะครับ ไปชมพร้อมกันเลย
ของเรานะคะ
ครับพี่น้องนี่ก็เป็นขบวนแรกนะครับขบวนของอบต.
ดีงามนะครับขบวนบุษบกนี่ มาครบองค์เลยนะครับ
คลองตะเกรานะครับ
ลายแกะสลัก
ก็เป็นขบวนที่เขาร่วม
สวยงาม
ค่ะ
นะครับ
นะคะ
พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
เป็นลายกระหนกที่สวยงามเป็นลายกระหนกที่ถ่ายทอดดูพญานาคบน
นี่ครับ ก็เป็นขบวนแห่บั้งไฟสวยงามนะครับ
พญานาคก็มีฉัตรนะครับ
ขบวนนี้ก็เป็นขบวนโชว์นะครับของบุญ
มีฉัตรทั้งห้าด้วยปราสาท ห้าฤดู
ค่ะ
บั้งไฟอำเภอท่าตะเกียบนะครับ
เป็นร้อยเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวข้องกับประเพณีที่ดีงาม
นี่ครับประดับประดาตกแต่งได้สวยงามมากๆ
ค่ะ
นะครับ
นะครับ
นะคะเอออ่านะคะเราก็มีนางฟ้านะคะนางฟ้าอยู่ในรถบังเอของเราด้วยนะคะสีสวยงามนะคะ
มีขบวนเทิดไทยองค์ราชันด้วยนะครับ
ค่ะอยู่บนรถ
พระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับ
ค่ะ สวยงามมากนะคะนะคะขบวนแรกนะคะที่จะเข้ามาถึงนะคะ
เอาพ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่ฝั่งโน้นนะครับรบกวนช่วยขยับให้ขบวนเอได้จอดเป็น background หรือว่าฉากหลังด้วยเด้อ ยับยับไปเพื่อนเด้อขบวนนี้ที่จอดอยู่จนแล้วงานผุดเด้ครับ
ค่ะจนถึงขบวนที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะคะเอ่อรบกวนพ่อแม่พี่น้องของเรานะคะเปลี่ยนฝั่งค่ะย้ายมาฝั่งเดียวกันนะคะรำเซิงมาเลยนะคะ
เซิงมาแล้วนะครับ ถ้าท่านนายกผมอยู่แถวนี้ เรียนเชิญท่านนายกขึ้นบนเวทีด้วยนะครับท่านท่านนายกไปม่วนอยู่ทางไหนนะครับนายก <laughs> อ๋อถ่ายภาพอยู่นะครับ อ่า ถ่ายภาพแล้วก็จะได้ เมื่อขบวนที่หนึ่งมาอยู่ด้านหน้าของคณะกรรมการนะครับจะได้ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกบุญนาคพรพัฒนามาศนะครับท่านนายกเล้ง
ค่ะ
ได้มากล่าวพบปะพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ
ใช่ค่ะนะคะอ่าเป็นการได้รับความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องในชุมชนนะคะสังเกตจากนางรำนะคะที่พอแต่งหน้าแต่งตาไปแล้วเท่ากันหมดเลยค่ะ <laughs> หน้าตาสวยเท่ากันหมดเลย
สวย สวยเสมอกันเลยครับครู
ค่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนี่คือ signature นะครับนี่คือผู้กำเนิดบั้งไฟหนองคอกนะครับ
ค่ะ
จากหมู่บ้านธรรมดาปัจจุบันเป็นประเพณีระดับจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
จังหวัดนะคะ ค่ะ
โอเคครับ ขอบพระคุณท่านนายกท่านอยากให้พวกเราม่วนยาวๆไปนะครับ <laughs> คุณครูนี่มีหลากหลายนะเงาะป่าก็มา
อ่านะคะ โอ้โห ในสวิงในสวิงเงาะนะคะ
เป็น หมานบ่เนาะหาอยู่หากินหมานบ่เนาะเพิ่นมีสวิงมาน้ำพร้อมเด้อเออ โอ้ยว่าสอนกับนายกอีก
แล้วพัดโอ้ยเอ้ยเอ้ยมันนา น้อยอ่อนแอนเวียนยิ่งสาวสวรรค์สารวันตะปมสงาสน ทนอาย
มาในผลงานเพลงรำวงสารวันพี่น้องชาวหนองคอกครับ
อ๋อรำ รำได้สวยสดงดงามมากนะคะ
รักหนึ่งกำลังชอบ เอาไว้อยู่ในแดนดง ลูกหลอกเขาออกมาโอ้ รำวงรำวงสารวัน
ด้านหน้าก็เต้นสวยสดงดงามครับ ด้านหลังก็มวนตามภาษาไทยบ้านเฮาได้หน่อยเด้ <laughs> มีแบบ international ด้วยคุณครูดูสิครับ มีสาวญี่ปุ่นมาด้วยสาวเกาเหลาเกาหลีก็มา
โอ้จัดเต็มจริงๆนะคะจัดเต็มจริงๆ
แล้วหางฟันเล็กน้อยคอยผู้สาวละน้อยน้อยหน้าต่อไป ทำได้ต้องจะจะขาดของนอนต่อละสันเดียวบางหาทางมา
โอเค ทางผู้จัดนะครับคณะกรรมการผู้จัดขอความร่วมมือช่างภาพเนาะ เราถ่ายอยู่นอกขบวนนะครับขอความอนุเคราะห์ไม่ไม่เดินเข้าไปถ่ายในขบวนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแถวเขาจะเสียเนาะ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ต้อนรับท่านคณะผู้บริหารอีกท่านหนึ่งนะครับท่านให้เกียรติเดินทางมาถึงบริเวณนี้แล้วนะครับหลังจากประกวดงานการเกษตร
ใช่ค่ะนะคะ
ท่านรองปรีชาทัตทีนะครับท่านรองท่านที่หนึ่งนะครับของอบต.คอตะเกาครับเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
นะคะแต่ละขบวนที่จะรำต่อหน้าคณะกรรมการนะคะจะมีเวลาประมาณสามนาทีนะคะในการที่เราจะรำโชว์ต่อหน้าคณะกรรมการนะคะ โอ้สวยๆค่ะนะคะเบยลูก
เป็นจังได นะครับ
ครับกับผ่านไปนะครับสำหรับ
ผาแดงนางไหล
โอ้แต่มา
ขบวนฟ้อนรำ
ทีนี้ไง
มาบักสีหมอกก็เป็นขนาดนั้นเนาะมาบักสีหมอกเจ้า
สวยงามของหมู่บ้านหนองคอกนะครับ
โอ้มาบักสีหมอกไม่ทันใจเอาบิ๊กไบค์ใส่มาเลยโอ้โห
ค่ะ <laughs> จะได้ตามไม่ทันนะคะ
เออ
มาแล้วค่ะ
ไม่ ไม่ให้พญานาคตามทันเด้ผาแดงนางไอ่คู่นี้
นะคะพญาคันคากนะคะคันคาก
อ่า นี่นะครับ
มาแล้วมีไก่
อ่าเป็นหนึ่งในตำนานเป็น
ใช่ค่ะ
หนึ่งในพระชาติของการเสวยพระชาติของพระพุทธองค์นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี
เป็นพญาคันคาก
องค์พังคีใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้ก็คือ
ค่ะกระรอกน้อยนะคะ
อ่าไปอยู่บนต้นมะเดื่ออ่า
ค่ะใช่ค่ะ
พังคีนี่แปลงร่างมาเป็นกระรอกเผือกนะครับ
ค่ะ
เออแต่วันนี้ออกแนวสีขาวไปหน่อยนะ <laughs> อ่ะกระรอกเผือกนะครับ
<laughs> ตามยุคตามสมัยนะคะแล้วก็จะเป็น
เรากล่าวตำนาน
วิถีชุมชนนะคะของชาวบ้านหนองคอกนะคะในเรื่อง
เออ เศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะใช่ค่ะนะคะ
ยังบ่ทันได้หมด
ได้ไล่แต่รอยยิ้มจ้า
พวกนายกพวกรองนายกนี่ติดร้อยแปดสิบวันตอนนี้แจกอะไรใครไม่ได้จริงๆเลยครับต้องขอกราบขออภัยด้วย
นะคะให้ไม่ได้นะคะ
ไปหาแม่บ้านเราเด้อ
เดี๋ยว นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถพืชผลการเกษตรนะคะที่
อุ้ย สอนลูกบอกว่าแม่บ้านก็ไม่ได้เหมือนกันนามสกุลเดียวกันนะครับ
ปลูกขึ้น <laughs>
เออเนาะลืม
อ๋อที่ปรึกษาได้อยู่
จะใช้คำว่าชุมชนที่มีประชากรมากที่สุด
ครับสำหรับขบวน
ใช่
ครับ
ต่อไป
ค่ะนะคะ
ในตำบลคลองตะเกานะครับ
นะครับก็เป็นขบวนของหมู่บ้านเกาะลอยนะครับ
ลอยนะคะ นำมาโดยมิสแกรนด์มิสแกรนด์ของหมู่บ้านเกาะลอ ยนะคะเกาะลอย
โอ้ยสุดยอดโชว์นะฮะโชว์นะฮะปะโถ
โอ้ ยนะคะมาในชุดสี
ไม่ธรรมดาจริงๆนะ
สีส้มนะคะสีส้ม นะคะก็
สีส้มก็รถมาเลยนะครับอ่านะครับ
นะคะประกาศในเรื่องของ To be number one นะคะการรณรงค์และการต่อต้านยาเสพติดนะคะ สำหรับหมู่บ้านเกาะลอยนะคะ
ยิ้มสวยจริงๆนะครับผู้ถือป้ายชุมชนนี่ไง
นั่นค่ะส่งจูบด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ประเพณีบุญบั้งไฟคลอง
คลองตะเกรา
ตะเกรา
นะคะ อ๋อมีหมู่มีคำขวัญด้วยนะคะคำขวัญของหมู่บ้านเกาะลอยดินแดนเกษตรกรรมเลิศล้ำประเพณีรวมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ครับผม เอา ครับมาโดยทีม รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับอ่า
ค่ะใช่ค่ะนะคะ
ครบตามรูปแบบ ประเพณีของเรานะครับ
ค่ะแล้วก็
เดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดของพระราชินีด้วยก็มีธงสอทอมาด้วยนะครับ
พระราชินีเรานะคะ
มีผ่านพุ่มเงินพุ่มทองนะครับถวายสักการะมาด้วย
ค่ะ มาแล้วนะคะขบวนรำเซิงของหมู่บ้านเกาะลอยนะคะ
คึกคักมาแต่ไกลเลยนะครับเกาะลอยทีม ร่วมสืบสานประเพณีนะครับ อันยิ่งใหญ่ของชาวหนองคอกของชาวคลองตะเกานะครับพี่น้องเกาะลอย
นะคะอำนวยการฝึกซ้อมโดยนะคะผู้ช่วยจิรภาเสมอใจนะคะ
ดูการแปรขบวนดูการสืบสานจากรุ่นสู่รุ่นรุ่นนี้เป็น
ใช่ค่ะ
รุ่น
รุ่น
จูเนียร์มาเลยนะครับ
อ่าใช่ค่ะนะคะเป็น
รุ่นน้องๆมาเลย
เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะของหมู่บ้านของเรานะคะ
ดูคน ดูคนคัดท้ายช่างน่ารักเลยนะครับ
<laughs>
แม่บัวของเรานี่ลำคัดท้ายให้ลูกให้หลานเลยนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ เป็นการส่งต่อนะคะส่งต่อ
ป้าบัว ยิ้มหน่อยสู้สู้ สู้สู้หน่อยไม่ได้ยินแล้วป้าบัวหูดับ
หูดำ <laughs>
นะครับก็วันนี้นะครับก็หลายๆท่านนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านท่านสตนะครับรวมทั้งนะคณะกรรมการนะครับ ผมว่านะครับตอนนี้นะครับชาวบ้านนะครับผมว่าไม่ต่ำจากห้าหกพันคนนะครับตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วยังคงหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า อ่า เยอะมาก ที่เห็นในขณะนี้นะครับเยอะกว่าทุกปีนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะนะคะ
ครับ
ยืนยันตามที่ท่านนายกเล่าสู่พวกเราฟังนะครับ ชุมชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตำบลคลองตะเกาครับ บ้านแห่งของผู้ผู้ใหญ่ยิ่งนะครับท่านผู้ใหญ่
ค่ะนะคะ
ธนงศักดิ์พานิกรนะครับ เป็นการแสดงออกนะครับถึงสัญลักษณ์การขอฟ้าขอฝนการแสดงออกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
ต้องมีสัพพดลจักหน่อย ต้องจังไรจักหน่อยได้บุญบั้งไฟนี่
<laughs> ห้อยเต็มคอเลย
<laughs> พอบ่สั้นสิบ่ได้ผลเด้ ท่านอบตทองสานะครับนำเครื่องเสียงมาร่วมด้วยช่วยกันครับ
ครับพี่น้องก็ผ่านไปนะครับสำหรับขบวนฟ้อนรำของหมู่บ้านเกาะลอยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
นายกแซวว่าประหลัดขีกเกาะลอยขาดน้ำก็ว่างั้นนะ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ
ใช่หรือเปล่านะ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ พี่น้องสวัสดีครับ